เอาละครับ สวัสดีครับ สวัสดี วันนี้เรามาดูช่างครับ ตอนนี้ผู้รับเหมาก็ได้นำคนงานเข้ามาเพิ่มเติมนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ช่างจำนวนสามคน แล้วก็หัวหน้าช่างคนหนึ่ง ตอนนี้กำลังตีแบบครับ แบบข้างคานนะครับ แบบข้างคานเพื่อที่จะติดตั้ง ตอนนี้ก็เริ่มติดตั้งเสานะครับ โดยช่างจุนะครับ กำลังเช็คระดับ เท่าไหร่ ได้อยู่
ได้อยู่ พออยู่
นี่เสาก็จะตั้งแบบนี้ครับ นี่ก็ทำการผูกเหล็กคานครับ ผูกเหล็กคาน ตั้งแบบ ตอนนี้ช่างก็ทำการปรับระดับ
ให้มันทะลุเข้ามาในคานตัวนี้ 10 เซนนี่ทะลุเข้ามาในคาน 10 เซน เดี๋ยวจะไปหันกับเป็นเสาเลย
นี่หัวหน้าใหญ่ครับ ช่างจุ กำลังประกอบแบบฝาคานครับ
นี่นะบอย เป๊กเป๊ก เออ นี่เบิ่งเลยนะ
นี่เวลาจะเป็น
โอ้ ช่างกำลังเฮ็ดหยังเนาะ หึ โอ้
ที่กรอบตัวนี้ละ ที่ไว้
โอ้ ที่เฮ็ดลูกปูนแม่นบ่ โอ้ สุดยอดได้ ช่างใหญ่เลยนี่ ช่างใหญ่เพิ่น มีสูแนว ช่างหลังคาเลยนี่ บรรยากาศนะครับ ในการทำงาน
อยู่ว่า ได้บ่ทั่วบ่ แม่นว่าเนาะ
นี่มื้ออื่นเพิ่นก็สิเอา
เฮ็ดมันก็ปวดหัวอยู่แล้วอาจารย์เอ้ย
แผ่นหนึ่งก็ได้ต่างหาก
เอาบรรยากาศเมื่อนี้พบกันสนิทสักก่อนครับ ขอบคุณและสวัสดีครับที่ติดตามรับชม